สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ นางไหมไพ่ยิปซี YouTube ช่องการดูดวงทาง YouTube นะคะ นางไหมไพ่ยิปซี channel ช่องการดูดวงทาง YouTube เขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณ โอ้ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ <laughs> ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ เป็นแบบสิบดาบเลยนะคะ เขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณ ทำไมเป็นสิบดาบ สองเหรียญนะคะ สิบดาบสองเหรียญ เอ้ แล้วก็ Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า สิบดาบสองเหรียญ เจ็ดไม้เท้า อืม เก้า เก้าถ้วยแล้วก็ Queen Queen ไม้ Queen of Wands Nine of Pentacles เขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณ แม่หมอมองว่าเขารู้สึกเจ็บปวดทรมานนะคะ ที่เขาต้องปิดกั้นความรู้สึกกับคุณเนี่ยนะคะ ว่าเขารักคุณมากๆเลย แต่อยู่ห่างไกลกันอยู่ หรือต้องสร้างสัมพันธ์ระยะห่างนะคะ เขารู้สึกเจ็บปวดมากๆ คุณมีพลังงานดึงดูดเขาสูงมากเลยนะคะ จนทำให้เขาไม่กล้า จนทำให้เขารู้สึกกลัวค่ะ ว่าเขาทำไมถึงมีพลังที่ได้รักคุณมากขนาดนี้ และเขารู้สึกเจ็บปวดที่เขาไม่สามารถบอกคุณได้ว่าเขารักคุณมากแค่ไหน และเขาคิดจะทำอย่างไรกับคุณล่ะ เขากำลังหาทางอยู่นะ เขาส่องคุณทุกช่องทางเพื่อศึกษาดูใจ คุณคือคนที่ทำให้เขาตกหลุมรักคุณได้มากมาย คุณเป็นคนที่แบบน่ารักเลิศเลอ perfect ดูดี ดูดีมากๆ จิตใจดีแบบเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะนะคะ แต่เขาไม่กล้า เขาไม่กล้าค่ะ อืม เขาไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณ เขาจะทำอย่างไร เขาจะทำอย่างไรกับคุณ เขาไม่กล้าเลยค่ะ เขาต้องรอคุณ action นะ เขาต้องรอดูก่อน เขายังไม่มั่นใจว่าเขาจะไปต่อกับคุณได้ไหม เขาไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้ไหม เขาก็เลยยังไม่กล้าที่จะทำอย่างไรกับคุณนะ เพียงแค่รอว่าคุณจะทำอย่างไรกับเขานั่นเอง สี่ไม้ เอ่อ ไนท์ถ้วย เด็กไม้สามดาบ แล้วก็ห้าเหรียญ เขากลัวผิดหวังอกหักรักคุดจากคุณมากที่สุด และเขากลัวความรักเขาเหมือนกับเขาเจ็บปวดทรมานอยู่ในตอนนี้เขาก็เลยยัง เหมือนกับว่าเขาเนี่ย ไม่พร้อมที่จะทำอย่างไรกับคุณเลยไม่พร้อมเลย เพราะว่าเขายังรู้สึกเจ็บปวดทรมานหัวใจอยู่ว่า เขา เหมือนกับ คนเข็ดความรักอะค่ะ เหมือนกับว่ายังไม่อยากมีความรัก แต่เขารักคุณเข้าไปแล้วอะนะคะ เขาก็เลยรู้สึกกลัวนะคะ ทำไมถึงเขาเนี่ยไม่เคยอยากมีความรักเลย เพราะว่าเขาอาจจะผ่านการผิดหวังอกหักมาแล้วก็ไม่อยากผิดหวังอีก ไม่อยากจะอกหักอะไรอีกมันเจ็บแล้ว แล้วเขาก็มาตกหลุมรักคุณ แล้วเขาก็กลัวเจ็บอีกอะนะคะ เขาก็เลยยังไม่กล้าทำอะไรกับคุณเลยค่ะ ตอนนี้ ถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณ เขายังไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้นนะคะ เนี่ยเขามีความผูกพันกับคุณมากเหลือเกิน เขามีความรู้สึกกับคุณมากๆจนเขารู้สึกกลัวค่ะ อืม เขาก็อยากบอกความรู้สึกอยู่นะ แต่ก็ดูก่อน ดูก่อนนะ เพราะอาจจะเป็นแบบคุณก็อาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรมากนัก จนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกที่จะกล้านะคะ กับคุณเขายังไม่กล้านะ อืม แล้วถ้าเกิดเขา ไม่ action อะไร <coughs> แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรล่ะ ถ้าเขาไม่ action อะไรเลย เออ เนาะ ไม่กล้าอะไรเลย กลัวไปหมด กลัวผิดหวังอะไรเงี้ย แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร แล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ ความสัมพันธ์ก็เป็นแบบ ใช้ใจ กับใจคุยกัน นะ คุยกันทางจิตทางใจ ติดต่อสื่อสารกันทางจิตวิญญาณ แต่ว่าก็จะได้รักกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดเขาเงียบกับคุณไปอะนะคะ แล้วเขา ไม่ action อะไรใดๆเลยนะคะ ก็อาจจะมีเหตุการณ์ ที่ทำให้ เขาตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่ง และเขาจะกล้าพอที่จะเข้าหาคุณค่ะ คุ้มค่ามากๆเลยที่คุณจะรอ คุณรอเขาได้เลยนะคะ เขาจะกลับเข้ามารักคุณอีกครั้งหนึ่ง และเขาจะกล้าพอที่จะ เอ่อ ให้ ใจให้ความรักให้ ความ ชัดเจนกับคุณค่ะ เขาฝากมาบอกคุณว่า มันคือความรู้สึกดีๆที่มีต่อกัน คำตอบอยู่ในดวงตาของฉัน ฉันนอนหลับไปพร้อมกับน้ำตา ฉันขอแค่ได้รักคุณ และไม่ต้องการสิ่งใด ถึงแม้จะไม่เคยบอกรักคุณ แต่ฉันก็รัก ฉันรักคุณ แต่ฉันขอเวลาหน่อย ฉันจะส่งความรักไปให้คุณในยามค่ำคืนนะคะ ในสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในตอนนี้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ